จากข่าวที่นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางเข้ามายังภูเก็ตเป็นจำนวนมาก ชาวต่างชาติถึงกับบอกเองว่าตอนนี้เดินไปไหนก็ได้ยินแต่ภาษารัสเซีย และตอนนี้ในภูเก็ตก็มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเยอะมาก ตอนนี้ภูเก็ตกลับมาคึกคัก จนเขาบอกว่านึกไม่ออกเลยว่าถ้าคนจีนได้เดินทางอีกครั้งภูเก็ตจะวุ่นวายขนาดไหน เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และความคิดเห็นของชาวต่างชาติ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ ถือว่ามีการเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่ได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่า ขณะนี้ได้เกิดการขยับตัวครั้งใหญ่ของผู้ประกอบการสายการบินในประเทศรัสเซีย ที่ได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ทั้งในรูปแบบเที่ยวบินประจำและเที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำ ซึ่งนั่นจะทำให้ภาคการท่องเที่ยวของไทยโดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต พัทยารวมถึงกรุงเทพ เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งในช่วงไฮซีซั่นนี้ โดยรายงานจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้รายงานว่า ณ เวลานี้จังหวัดภูเก็ตมีความคึกคักด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่ได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยตามสถิติระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตจำนวน 934,164 คน โดยแบ่งเป็นชาวต่างชาติ 914,746 คน และคนไทย 19,418 คน ในส่วนของข้อมูลและสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตนะครับ 5 อันดับแรกได้แก่ รัสเซีย อินเดีย ออสเตรเลีย อังกฤษ และเยอรมนี โดยในส่วนของนักท่องเที่ยวรัสเซียพบว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเป็นอันดับที่ 1 ซึ่งเดินทางเข้ามามากกว่า 50,000 คน ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ทางช่อง YouTube Ride with Gabi ซึ่งคุณกาบี้เป็นชาวต่างชาติที่ได้มีการเดินทางด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวไปทั่วโลก โดยเขามีบ้านอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ มาวันนี้ครับเขาได้กลับมาที่ภูเก็ตอีกครั้งหลังจากการเดินทางรอบโลก และเขาก็ได้มีการอัปเดตเรื่องราวของภูเก็ตในวิดีโอที่มีชื่อว่าภูเก็ตตอนนี้เป็นอย่างไร โดยเขาได้มีการพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยว ราคาค่าใช้จ่าย และก็เรื่องของนักท่องเที่ยวประเทศไหนที่มาภูเก็ตในตอนนี้ และเขายังได้พูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ คือตอนนี้ไทยมี Elite Visa ที่ชาวต่างชาติจะสามารถอยู่ระยะยาวได้ในประเทศไทย และเขายังบอกอีกว่า ถ้าคุณวางแผนจะมาที่ภูเก็ตในตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะว่ามันใกล้จะถึงฤดูการท่องเที่ยวแล้ว และนอกจากนี้เขายังได้มีการพูดถึงบรรยากาศของภูเก็ตตามหาดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาดป่าตอง หาดราไวย์ หาดกะตะกะรนเป็นต้น โดยเขาบอกว่าตอนนี้ภูเก็ตกลับมาคึกคักมาก และเขาก็นึกไม่ออกว่าช่วง high season ที่กำลังจะมาถึงมันจะเป็นยังไงในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม เพราะว่าตอนนี้ภูเก็ตกลับมามีคนเยอะมาก เขายังได้มีการพูดถึงบรรยากาศของภูเก็ตนะครับว่า คุณก็รู้ว่าเมื่อ1ปีที่แล้ว ทุกอย่างมันปิดตัวหมด แต่ว่าตอนนี้มันกลับมามีชีวิตชีวา และผมก็มีความสุขมากที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ และนอกจากนี้นะครับเขายังบอกด้วยว่า ขณะนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนรัสเซีย ในขณะนี้ภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวรัสเซียกว่า 90% โดยคุณกาบี้ได้บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าในประเทศไทยโดยเฉพาะในภูเก็ตจะมีชาวรัสเซียมาอาศัยอยู่มากมาย ซึ่งก่อนหน้าการระบาดก็มีคนรัสเซียมาอาศัยอยู่ก่อนแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันดูเหมือนว่าจะมีเยอะกว่าเดิม เพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องของสงคราม แล้วก็ความจริงอีกอย่างก็คือ ตอนนี้ที่รัสเซียหนาวมากและมีความไม่แน่นอนอยู่มาก ซึ่งคุณกาบี้ก็ได้วิเคราะห์นะครับว่านี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวรัสเซียตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ ซึ่งชาวรัสเซียบางคนก็ใช้เวลา 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ หรือว่าบางคนก็มาที่นี่เป็นเวลาหลายเดือนเพื่อมาอาศัยอยู่ที่ภูเก็ต คุณกาบี้ได้กล่าวต่อไปครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวตอนนี้อันดับหนึ่งได้แก่รัสเซีย รองลงมาได้แก่อินเดีย ซึ่งเขาบอกว่ามีชาวอินเดียจำนวนมากอยู่ในพื้นที่ป่าตอง และนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวอาหรับและตะวันออกกลางเป็นจำนวนมากอีกด้วย และแน่นอนว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน อังกฤษ ออสเตรเลีย และยุโรปด้วย โดยเขาบอกไว้ว่าเมื่อคุณเดินไปรอบๆภูเก็ต คุณจะได้ยินภาษารัสเซียอยู่ตลอดเวลา และนอกจากนี้นะครับ คุณกาบี้ยังได้บอกต่ออีกว่า สิ่งที่เขาคิดว่ามันบ้ามากๆก็คือ ตอนนี้มันยังไม่มีนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามา ซึ่งก่อนการระบาดมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาที่ภูเก็ต ซึ่งมากเป็นอันดับที่ 1 ตอนนี้ผมไม่อยากจะนึกเลยว่า ถ้าคนจีนเริ่มมีการเดินทางออกท่องเที่ยวอีกครั้ง ภูเก็ตจะวุ่นวายขนาดไหน นอกจากนี้นะครับ เขายังได้บอกด้วยว่า ดูเหมือนว่าค่าครองชีพที่นี่จะสูงขึ้น แต่นักท่องเที่ยวก็ยังดูเหมือนว่าจะชอบที่นี่อยู่ดี และรวมถึงการที่นักท่องเที่ยวกลับมาเป็นจำนวนมาก ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่นี่บ่อยครั้งมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งคุณกาบี้ก็ได้มีการปิดท้ายวิดีโอของเขา ด้วยการพาเดินชมบรรยากาศยามเย็นของหาดป่าตอง ซึ่งในวิดีโอก็จะได้เห็นกับบรรยากาศความคึกคักของนักท่องเที่ยวที่ออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันอย่างคึกคักนะครับ และนอกจากนี้คุณกาบี้ยังได้มีการพูดถึงประเด็นสิ่งสีเขียวนะครับ โดยเขาบอกว่าตอนนี้ภูเก็ตประเทศไทยมีชื่อเสียงมาก เพราะว่ามีการออกกฎหมายอนุญาตให้สิ่งสีเขียว ซึ่งคุณจะเห็นร้านแบบนี้ในทุกๆที่ขายอะไรที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้ ครับผมหลังจากวิดีโอดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆที่คุณกาบี้ได้พูดไว้ในวิดีโอทั้งในเรื่องของสิ่งสีเขียวบรรยากาศการท่องเที่ยวค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็รวมถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันสักนิดนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกครับท่านนี้เขาบอกว่า ขอขอบคุณมากสำหรับข่าวคราวของภูเก็ตรู้สึกยินดีที่ได้เห็นสถานที่ที่ผมเคยไปอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลแม้ว่ามันจะเป็นปัญหามาโดยตลอดก็ตามผมจะไม่พูดเกี่ยวกับราคาที่พักที่สูงขึ้นเห็นได้ชัดว่าราคามันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นในครั้งที่แล้วที่ผมเคยไป ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ตอนนี้ผมอยู่ภูเก็ตเป็นเวลา1 เดือนแล้ว ยอมรับว่าการจราจรที่นี่คับคั่งมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเดินทางมาประเทศไทยแล้วมากกว่า 20 ครั้งในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาแต่ผมก็ไม่เคยไปภูเก็ตเลยแล้วก็เคยได้ยินมาว่าที่นั่นแพง ตอนนี้เงินบาทแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ออสเตรเลียและเงินปอนด์อังกฤษนั่นทำให้ผมไม่ได้ออกท่องเที่ยวเลยตั้งแต่ปี 2019 ผมคิดถึงประเทศไทยสุดๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ยินดีต้อนรับกลับสู่ภูเก็ตตอนนี้คอนโดในพื้นที่ใกล้วงเวียนฉลองน่าจะเป็นคนรัสเซียไป 80% แล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ดีใจที่ได้เห็นคุณบน YouTube อีกครั้ง ผมดูวิดีโอนี้แล้วรู้สึกเศร้ามาก 3 ปีแล้วที่ผมต้องออกจากที่นั่นและผมก็คิดถึงที่นั่นมากตอนนี้ผมอาศัยอยู่ในสเปนแต่ว่าผมจะขายทุกอย่างในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพื่อย้ายไปที่ภูเก็ต ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยู่ที่ประเทศไทยในปี 2019 แล้วก็สนุกกับช่วงเวลานั้นจริงๆแต่ด้วยนโยบายที่เข้มงวดเกี่ยวกับโควิดในจีนมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายสำหรับการเดินทางไปที่นั่นวิดีโอของคุณทำให้ฉันย้อนเวลาไปสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขและหวังว่าจะได้ไปที่นั่นในอนาคต ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมไปที่นั่นในเดือนเมษายน 2022 ตอนนี้มันดูแตกต่างมากๆจากตอนนั้นซึ่งตอนนั้นมีเพียงนักท่องเที่ยวไม่กี่คนแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับโลกอีกใบ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเป็นชาวต่างชาติที่เกษียณอยู่ในประเทศไทยภรรยาของผมมีบ้านอยู่ที่ตรังแล้วเราก็เช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆในภูเก็ตและไปไปมาๆระหว่างสองที่และผมก็ดีใจมากที่ผมได้อยู่ที่ตรังผมไม่ชอบคนเยอะๆและไม่อยากเจอชาวรัสเซียหรือว่าคนขับรถโง่ๆความคิดเห็นต่อไป คนรัสเซียเป็นเจ้าของเกาะแล้วตอนนี้ ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวรัสเซียจำนวนมากอยู่ในภูเก็ต เมื่อผมได้ยินภาษาอังกฤษ ผมไม่แน่ใจว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้มาจากออสเตรเลียหรือว่าสหรัฐอเมริกา แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นออสเตรเลียมากกว่า เพราะว่าอยู่ใกล้กว่า ตอนนี้คุณคิดว่าภูเก็ตเป็นสถานที่ที่พลุกพล่านที่สุดในประเทศไทยหรือไม่ หรือว่าเป็นที่สมุย เพราะว่าผมไม่เคยไปที่นั่น ซึ่งจากความคิดเห็นดังกล่าวนะครับ คุณกาบี้ได้เข้ามาตอบกลับว่า ผมคิดว่ากรุงเทพและภูเก็ตเป็น2สถานที่ที่พลุกพล่านที่สุด และผมก็ได้ยินมาว่าพัทยาก็พลุกพล่านเช่นเดียวกันกับสมุยและพะงัน โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้ได้มีการเข้ามาพูดถึงประเด็นเรื่องราคานะครับ โดยเขาบอกว่า คุณคิดว่าราคาแพงอย่างนั้นหรือ ตอนนี้ผมกำลังมองหา Airbnb 28 ดอลลาร์ต่อวันสำหรับห้องวิลล่าเต็มรูปแบบพร้อมห้องครัว ซึ่งราคานั้นคุณไม่สามารถแม้แต่จะเช่ากระโถนในอเมริกา ผมคิดว่ามันเป็นมุมมองของคุณ ผมโอเคกับราคา คนไทยสมควรได้รับเงินสำหรับสถานที่ที่สวยงามและวัฒนธรรมของพวกเขา โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ โดยท่านนี้ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นสิ่งสีเขียวนะครับ โดยเขาบอกว่า นักท่องเที่ยวกำลังจะเดินทางสู่ประเทศไทยเพราะว่าสิ่งสีเขียว ประเทศนี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาด และพวกเขาจำเป็นต้องชดเชยรายได้ที่สูญเสียไป แต่ว่าก็น่าเสียดายที่มันอาจจะดึงดูดคนผิดกลุ่ม เช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวจากทั่วทุกมุมโลกที่ต้องการปาร์ตี้และสนุกสุดเหวี่ยง ประเทศไทยต้องการรายได้ในตอนนี้ ครับผม และนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นในประเด็น นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ